อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับให้นักเรียนทบทวนนะครับ ทบทวน ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับ หนังสือเล่มสีส้มหน้า แปดสิบห้า นะครับ ทบทวนคือขีด ขีดไปตามที่ครูบอกในแต่ละบรรทัดที่สำคัญสำคัญนะครับ ครูให้นักเรียนเขียนเลขไว้ท้ายแล้ว แล้วก็ให้ทำแบบฝึกนักเรียนก็ลองได้อ่านและหลายคนอาจจะอ่านแล้วเลยหลายคนอาจจะลอกจากเพื่อนยังไง วันนี้ถือเป็นการทบทวนแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานะครับ นักเรียนดูบรรทัดที่หนึ่งลูกขีดคำว่าฝ่ายพระเจ้ากรุงต้าฉิงนะครับ พระเจ้ากรุงต้าฉิง น่าจะไม่ใช่คนไทยแล้วใช่ไหมพระเจ้ากรุงต้าฉิงนี่คือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจ้ากรุงจีนก็ได้นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระเจ้ากรุงจีนก็ได้นะครับอ่าเว้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ มีทหารเอกชื่อกามณี มีฝีมือขี่ม้าแทงทวนอ่ะขีดถึงตรงนี้นะครับ แสดงว่าพระเจ้ากรุงต้าฉิงเนี่ยมีทหารนะครับ ชื่อว่ากามณีนะครับอ่ามาวรรคที่สองนะครับ จีนทั้งปวงก็สรรเสริญว่ากามณีไม่ใช่มนุษย์ดุจเทพพยดาก็ว่าได้เห็นไหมคนจีนต่างสรรเสริญกามณีว่าเก่งมากถึงขั้นเปรียบกับเทวดาเลยดุจเห็นไหมเปลี่ยนกับเทวดาเลยนะครับ ทีนี้ลงมาบรรทัดที่ห้าลูก พระเจ้ากรุงต้าฉิงก็อยากจะเห็นใครสักคนหนึ่งมาต่อสู้กับกามณีเพื่อที่ตัวเองจะได้ดูฝีไม้ลายมือนะครับ ก็ถามเหล่าเสนานะครับ เสนาก็เลยแนะนำว่าบรรทัดที่ห้าวรรคสุดท้ายลูกกษัตริย์ที่จะมีทักแก้วทหารขี่ม้าสันทัดนั้น มีอยู่แต่กรุงรัตนบุระอังวะกับกรุงหงสาวดีเท่านั้นเห็นไหมครับ ทหารก็เสนอว่ามีอยู่แค่สองเมือง คือเมืองกรุงรัตนบุระอังวะกับกรุงหงสาวดี กรุงรัตนบุระอังวะคือพม่านั่นเอง ส่วนกรุงหงสาวดีนั่นคือเมืองมอญ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมอญไม่มีแล้ว มอญโดนพม่ายึดไปแล้วนะครับ ก็พม่าก็ย้ายเมืองหลวงจากกรุงอังวะมาเป็นกรุงหงสาวดีในปัจจุในในในยุคหลังนะครับ ยุคพระเจ้าบุเรงนองนะครับ แต่ในยุคนี้คือพระเจ้าราชาธิราชเนี่ยเป็นกษัตริย์แห่งเมืองมอญนะครับอ่าพระอ่าลงมาบรรทัดที่เก้านะครับ บรรทัดที่เก้า ยกทัพวรรคที่สี่ลูกนะครับ แบ่งวรรคเห็นไหมวรรคที่สี่ยกทัพมายังกรุงรัตนบุระอังวะอ่าลงมาบรรทัดที่สิบอุปมาดังฝนตกห่าใหญ่ตกลงน้ำนองท่วมป่าไหลเชี่ยวมาเมื่อวสันตฤดูวสันตฤดูแปลว่าหน้าหน้าฝนนะครับ หน้าฝนคือช่วงนี้แหละหน้าฝนนะครับ ในที่สุดพระเจ้ากรุงต้าฉิงก็ตัดสินใจที่จะยกกองทัพมาที่ทะเมืองไหนลูกเมืองรัตนบุระอังวะเมืองพม่าก่อนนั่นเองนะครับ โดยเขาอุปมาอุปมาแปลว่าเปรียบหนูขีดไว้ด้วยนะ อุปมาเปรียบดังฝนที่มันตกหนักมากเลยแล้วน้ำท่วมในป่านึกสภาพก็คือเขาต้องการจะบรรยายให้เห็นว่าจำนวนทหารที่มานะครับ มากันมากเลย คือเดินในป่าเนี่ยเหมือนน้ำที่เป็นคลื่นไหลอยู่ในป่าเลยนะครับ แสดงว่าเยอะมากๆนะครับ ลงมาบรรทัดที่สิบสี่ลูกนะครับวรรคที่สองหนูขีดเลยฝ่ายพระเจ้ากรุงจีนเห็นไหมองค์เดียวกับกรุงต้าฉิงนั่นนะลูกจึงให้มีพระราชกำหนดประกาศแก่ทหารทั้งปวงว่า ถ้าผู้ใดไม่มีอาวุธสู้รบอย่าได้ทำอันตรายเป็นอันขาดตรงนี้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าพระเจ้ากรุงจีนมาเพื่อมาดูใครก็ได้คนใดคนหนึ่งก็ได้ต่อสู้กับกำมะนีเท่านั้นไม่ได้มาฆ่าฟันใครนะครับพูดง่ายๆคือท่านก็ยังมีความเมตตานะครับคือไม่ได้มาเพื่อจะมาฆ่าล้างเพื่อจะมายึดเมืองไม่ใช่นะครับอ่ะทีนี้บรรทัดที่สิบหกนะครับก็ให้แต่งพระราชสารไปฉบับหนึ่งนะครับบรรทัดที่สิบแปดลูกวรรคที่สอง ให้ทหารที่ชื่ออนุคีเลยชื่อโจเปียวพูดภาษาพม่าได้กับไพร่พอสมควรเชิญพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการเข้ามาถวายพระเจ้าฝรั่งมังของเกิดตัวละครอีกหนึ่งตัวคือพระเจ้าฝรั่งมังของคือใครคือกษัตริย์แห่งเมืองรัตนบุระอังวะไงลูกเออกษัตริย์เมืองมอญคือใครพระเจ้าราชาธิราชไงลูกอ่ะและสมิงพระรามคือใครอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับให้ทหารจีนอยู่คนหนึ่งที่พูดภาษาพม่าได้มีคนเดียวนั่นคือโจเปียวหนูจำให้ได้นะครับชื่อโจเปียวอ่ะมาดูอีกหน้าหนึ่งหน้าแปดสิบหกนะครับในกรอบสีฟ้าของหนังสือนักเรียนน่ะนั่นคือเนื้อความในพระราชสารที่ส่งมาให้กับพระเจ้าฝรั่งมังคองหรือพระเจ้ากรุงพม่านั่นเองกรุงรัตนบุระอังวะนั่นเองนะครับอ่ะนักเรียนขีดเลยบรรทัดที่หนึ่ง เรายกพยุหเสนามาครั้งนี้ด้วยมีความปรารถนาอยู่สองประการหนึ่งจะให้พระเจ้าอังวะมาอยู่ในอำนาจออกมาถวายบังคมเรานะข้อแรกเลยนะให้ท่านยอมอยู่ในอำนาจเราแล้วออกมาไหว้เราซะพูดง่ายๆกับอีกประการหนึ่งอ่ะขีดต่อเลยจะใคร่ดูทหารขี่ม้ารำทวนสู้กันตัวต่อตัวนะครับลงมาบรรทัดที่สามวรรคที่สองแม้ทหารกรุงรัตนบุระอังวะแพ้ก็ให้ยอมถวายเมืองแก่เราโดยดีอ่าลงมาบรรทัดที่สี่วรรคที่สองถ้าทหารเราแพ้ก็จะเลิกทัพกลับไปยังพระนคร <laughs> กติกาเขาคือว่าอยากจะดูทหารขี่ม้าแทงทวนสู้กับกำมะนี ใครแพ้ถ้าท่านแพ้ท่านยกเมืองให้เราถ้าเราแพ้เรากลับ <laughs> อ้าวไม่ได้ยกเมืองให้คืนไม่ใช่แต่เรากลับแค่นั้นเองอ่ะในพระราชสารทีนี้มาดูซิว่าพระเจ้าฝรั่งมังค้องเมื่อรู้ความในพระราชสารแล้วรู้สึกยังไงบรรทัดที่เจ็ดลูก ขีดเลยพระเจ้าฝรั่งมังค้องได้แจ้งในพระราชสารนั้นแล้วก็ดีพระทัยนะดีพระทัยก็คือดีใจทำไมถึงดีใจอ่ะลงมาบรรทัดที่แปดนะครับวรรคแรกเลยการสงครามครั้งนี้เป็นธรรมยุทธ์ใหญ่ยิ่งคำว่าธรรมยุทธ์ยุทธะตัวนี้ก็คือการรบใช่ไหมเป็นการรบที่มีธรรมะก็คือทำไมลูกไม่มีการฆ่ากันจะดูแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับจะดูแค่คู่เดียวเท่านั้นที่สู้กับกามณีคนอื่นไม่ต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อนะครับนี่ก็เลยเป็นธรรมยุทธ์นะครับอ่าพระเจ้ากรุง รัตนบุระอังวะหรือพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ตอบพระราชสารกลับไปว่ายินดีจะ ส่งทหารมารบกับกามณีนะครับการส่งจดหมายในสมัยก่อนเนี่ยในเรื่องเนี่ยนะก็จะต้องมีการเอาของเนี่ยฝากไปด้วยนะครับเป็นธรรมเนียมนะครับเป็นธรรมเนียมเป็นวัฒนธรรมในสมัยนั้นเลยนะครับให้จัดอะไรไปบ้างอ่ะบรรทัดที่สิบลูกวรรคที่สามให้จัดเครื่องราชบรรณาการได้แก่ผ้าสักราชยี่สิบพับนรมาศห้าสิบยอดนรมาศก็คือนอแรดนะครับภาษาพม่าอาจจะเรียกระมาศนะครับน้ำดอกไม้สามสิบเต้าน้ำดอกไม้เทศน้ำดอกไม้เทศสามสิบเต้าก็คืออ่าเป็นหัวน้ำหอมนะครับเป็นหัวน้ำหอมเริ่มมีน้ำหอมใช้แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เป็นสเปรย์ฉีดอะไรอย่างนี้นะครับช้างพลายผูกเครื่องทองช้างหนึ่งนะช้างพลายก็คือช้างตัวผู้ใช่ไหมที่อยู่ในวังเราจะใช้ลักษณะนามว่าช้างนะครับตอบพระราชสารไปแต่ในพระราชสารนั้นว่ายังไงนักเรียนดูกรอบสีฟ้านะครับบรรทัดที่สิบเจ็ด ของดไว้ภายในเจ็ดวันอ่าหนูเห็นไหมตอบกลับไปแต่ของดไว้ในเจ็ดวันทำไมถึงของดไว้อ่ะบรรทัดที่ยี่สิบสองลูกอ่ามาดูมันบรรทัดที่ยี่สิบสองขีดวรรคแรกเลยฝ่ายพระเจ้ามนเทียนทองใครแล้วอ่ะองค์เดียวกับพระเจ้าฝรั่งมังค้องนั่นแหละองค์เดียวกันนะครับเอามาใกล้ๆจะจบเลยจึงตรัสปรึกษาเสนาพฤทธามาตราชปุโรหิตเห็นไหมกลับเข้ามาปรึกษาพวกเสนาหรือคนเก่าๆที่อยู่ในวังว่าบรรทัดที่ยี่สิบสามวรรคสุดท้ายผู้ใดจะรับอาสาขี่ม้าแทงทวนสู้กามณีได้บ้างอ่ะสู้กามณีทหารพระเจ้ากรุงจีนตัวต่อตัวได้บ้าง ตรงนี้นะครับถ้าเราจะวิเคราะห์ว่าผู้พูดเนี่ยรู้สึกยังไงนักเรียนก็น่าจะเดาได้วิตกใช่ไหมวิตกกังวลเพราะแสดงว่าในเมืองไม่มีใครที่จะเก่งพอสู้กับกามณีได้เลยนะครับพระองค์ก็จึงให้โหรมาทำนายโหรก็คือผู้ที่ดูดวงนะครับดูดวงชะตาบ้านเมืองโหรก็เลยบอกว่าบรรทัดที่ยี่สิบหกลูกอ่าขีดเลยวรรคที่สองโหรก็คำนวณดีกาดูทูลถวายว่าพระชนสาราชตาเมืองยังดีอยู่หาเสียไม่นานไปจะได้ลาภ ประเสริฐอีกเห็นไหมจะได้ลาภอันประเสริฐอีกด้วยนะครับตรงนี้นะตรงนี้สะท้อนให้เห็นความเชื่อนะครับถ้าในทางวรรณคดีถ้าเราจะวิเคราะห์ก็คือต้องบอกว่า สะท้อนเรื่องความเชื่อนะครับความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์การดูดวงโหราศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้พระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ต้องให้ทหารไปตีคล้องร้องป่าวเพื่อหาคนที่จะมาสู้กับกำมะนีในเมืองไม่มีแล้วนะครับโดยมีข้อแม้ว่าอย่างไรอ่ะบรรทัดที่สองลูกเห็นไหม จะโปรดให้เป็นมหาอุปราชเห็นไหมวรรคที่สองพระเจ้าแผ่นดินจะโปรดให้เป็นมหาอุปราชคือตำแหน่งคือเหมือนรองจากกษัตริย์ลงมาเลยอ่ะลูกโอ้โหให้ยศเยอะมากเลยนะครับ แต่บรรทัดที่สามนักเรียนเขียนคำว่าแต่ก็เข้าไปแต่ก็ไม่มีผู้ใดที่จะอาสาออกรบเลยไม่มีใครกล้าออกรบกับกามณีเลยนะครับกลับกล่าวไปถึงผู้คุม ที่คุมสมิงพระรามสมิงพระรามคือใครสมิงพระรามคือทหารเอกของพระเจ้าราชาธิราชนั่นเองครั้งหนึ่งเคยยกทัพมาต่อสู้กับพระเจ้าฝรั่งมังค้องนี่แหละกับมังรายกยอชวาลูกชายของพระเจ้าฝรั่งมังค้องแล้วช้างเกิดตกลมคำว่าตกลมก็คือตกหลุมพลาดล้มลงพอล้มปุ๊บคนก็ตกลงมาเหล่าทหารพม่าก็ไปล้อมจับสมิงพระรามมาได้ก็เอามาฝากเอามาติดคุกไว้โดยให้ผู้คุมช่วยกันคุมนะครับทีนี้ผู้คุมรู้ข่าวนี้มันดังไปทั่วพระนครเลยก็ละมาคุยกันต่อหน้าคุกคุยกันว่าอะไรอ่ะ บรรทัดที่สี่ลูกฝ่ายผู้คุมซึ่งคุมสมิงพระรามอยู่นั้นจึงเจรจากับเพื่อนตามเรื่องราวอ่ะลงมาบรรทัดที่ห้าวรรคสุดท้ายสมิงพระรามได้ยินดังนั้นก็คิดว่า อ่าบรรทัดที่เจ็ดวรรคที่สองทันไหม เราจะกลัวอะไรกับทหารจีนเราจะกลัวอะไรกับกามณีทหารจีนเออสมิงพระรามบอกไม่ได้กลัวเลยบรรทัดที่แปดวรรคที่สอง คันจะรับอาสาบัดนี้เล่าก็เหมือนหาบสองบ่าอาสาสองเจ้าหาควรไม่นี่ถ้อยความตรงนี้ที่สมิงพระรามคิดหรือนึกในใจอยู่ว่าถ้าเราจะรับอาสามันก็เหมือนหาบสองบ่าเปรียบเทียบว่าเหมือนรับอาสาสองคนเปรียบเหมือนนกสองหัวไม่ซื่อสัตย์ตรงนี้แสดงให้เห็นอะไรของสมิงพระรามคือความจงรักภักดีของสมิงพระรามที่มีต่อพระเจ้าราชาธิราชถึงจะช่วยตัวเองจะรอดพ้นแน่ๆแต่ก็ไม่ช่วยนะครับอ่ะต่อไป แต่ผู้คุมก็ยังคุมคุยกันต่ออีกคุยว่าอย่างไรนะครับคุยว่าอย่างไร บรรทัดที่สิบลูกวรรคสุดท้าย อย่าว่าแต่เมืองพม่าเลยถึงเมืองใหญ่ๆกว่าพม่าสักสิบเมืองก็เห็นจะสู้ไม่ได้น่าจะเสียเมืองแก่จีนเป็นมั่นคงอ๋อทหารพม่าพูดว่าอย่าว่าแต่พม่าเลยมันตีพม่าได้มันชนะพม่าได้ไม่มีใครไปสู้ก็ต้องไปตีเมืองอื่นๆอีกนั่นแหละเหตุผลตรงนี้แหละสมิงพระรามจึงทำไมบรรทัดที่สิบสี่ลูกขีดเลยตรงนี้บรรทัดที่สิบสี่วรรคที่สองถ้าไม่มีผู้ใดสู้รบถึงจะได้เมืองอังวะอังวะรัตนบุระอังวะอาณาเมืองพม่าแล้วก็คงไม่สิ้นความปรารถนาแต่เพียงนี้เห็นศึกจีนจะกำเริบยกล่วงเลยลงไปติดกรุงหงสาวดีด้วยมั่นคงเออสมิงพระรามนักเรียนขีดตรงนี้ไว้แล้วเขียนไว้เลยว่านี่คือเหตุผลที่ทำให้สมิงพระรามตัดสินใจออกรบเพราะอะไรลูกหนูตอบคำอ่าแบบฝึกไปแล้วใช่ไหมแต่ไม่รู้ถูกเปล่านะหนูไปแก้นะถ้าไม่ถูก เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเขาชนะหงส์ไอชนะกรุงรัตนบุระอังวะ รัตนบุระอังวะเนี่ยถึงก่อนกรุงหงสาวดีเปรียบเหมือนเมืองหน้าด่านนะลูกถ้าอังวะแพ้ต่อไปเขาก็ต้องไป ที่หงสาวดีเพื่อจะไปหาทหารเก่งๆซึ่งสมิงพระรามกลัวว่าจะไม่มีใครเข้าไปต่อสู้กับกามณีอาจจะเสียกรุงหงสาวดีไปได้ตรงนี้ก็สะท้อนความรักชาติของสมิงพระรามใช่ไหมเลยตัดสินใจที่จะออกรบนะครับอ่ะสมิงพระรามก็เลยพูดไปเปรยไปว่าอ่าบรรทัดที่อ่าสิบหกลูก วรรคที่สองจำเราจะรับอาสาตัดศึกเสียจึงจะชอบอย่าให้ศึกจีนยกลงไปติดหงสาวดีได้คิดแล้วจึงพูดกับผู้คุมว่าอ่ะจะกลัวอะไรกับกำมะนีทหารพระเจ้ากรุงจีนเห็นไหมบรรทัดที่สิบแปดลูกวรรคที่สองเรากลัวก็แต่เทพพยดาที่เหาะได้เท่านั้นแหละเอ้คุยเหนือไปอีกเรากลัวก็แต่เทวดาที่เหาะได้ไม่ได้กลัวเลยกำมะนีนั่นน่ะนะครับพอผู้คุมได้ฟังดังนั้นก็เลยถามว่าสมิงพระรามจะออกรบใช่ไหมสมิงพระรามบอกใช่แต่สมิงพระรามบอกบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดลูกดูบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดสมิงพระรามตอบว่าซึ่งเรารับอาสานี้จะหวังยศถาบรรดาศักดิ์หาไม่ได้ประสงค์จะกู้พระนครไว้เป็นเกียรติยศเท่านั้นนะครับสมิงพระรามพูดก่อนเลยว่าไม่ได้ต้องการยศอุปราชอะไรทั้งนั้นนะแค่จะประกาศเกียรติยศว่าเราก็ชาติเชื้อทหารของพระเจ้าราชาธิราชเก่งเหมือนกันนะครับเป็นต้นผู้คุมก็รีบเอาเรื่องนี้ไปบอกพระเจ้าฝรั่งมังคองพระเจ้าฝรั่งมังคองดีใจมากเพราะว่าเคยเห็นฝีไม้ลายมือของสมิงพระรามอยู่แล้วก็เลยดีใจเลยให้ผู้คุมไปปลดนะครับสมิงพระรามออกจากเครื่องจองจำแล้วไปกระทำสัตย์คำว่ากระทำสัตยะตัวนี้ก็คือไปดื่มน้ำสาบานอะไรอย่างนี้เป็นต้นว่าเหมือนว่าจะไม่หนีอะลูกอ่านั่นเองนะครับอ่ะไปไปหน้าแปดสิบแปดนะครับ อ่ะต่อเพิ่มจากคราวที่แล้วนะ พอมาถึงหน้าอ่าพระเจ้าฝรั่งมังคล้องพระเจ้าฝรั่งมังคล้องก็ถามสมิงพระรามว่าสมิงพระรามอยากได้อะไรสมิงพระรามขออะไรบรรทัดที่สี่ลูกวรรคที่สองขีดเลยข้าพเจ้าจะขอรับพระราชทานม้าที่ดีมีฝีเท้าตัวหนึ่ง ขออะไรลูกขอม้านะครับจะออกรบไปสู้กับเขาต้องขี่ม้าแทงทวนก็เลยขอม้านะครับพระเจ้าฝรั่งมังคล้องพอได้ยินดังนั้นก็เลยบรรทัดที่เจ็ดลูกอ้าวขีดเลยก็มีความโสมนัสยินดียิ่งนักโสมนัสโสมแปลว่าสุขนะครับแปลว่าสุขใจมนัสแปลว่าใจโสมนัสคือมีความสุขใจนะที่ในที่สุดสมิงพระรามก็ยอมออกรบนะครับจึงตรัสว่าม้าในเมืองเรามีเป็นแสนเลือกเลย บรรทัดที่แปดลูกท่านจะปาลมไปใหญ่ด้วยม้าตัวเดียวจะหาให้ชอบใจนั้นพอจะหาได้ถ้าชอบตัวใดก็เลือกเอาเถิดคือพระเจ้าฝรั่งมังค้องบอกเลยม้าในเมืองเรามีเป็นพันๆล้านล้านตัวแสนแสนตัวเลือกเอาตามชอบใจเลยสมิงพระรามอยากได้ตัวไหนสมิงพระรามจึงพูดว่าอ่าบรรทัดที่เก้าลูกต่อเลยสมิงพระรามจึงทูลว่าลักษณะช้างที่ดี ต่อเมื่อขี่จึงจะรู้ว่าดีช้างจะรู้ว่าดีต้องลองขี่ก่อนม้าดีต้องเอามือต้องหลังดูก่อนจึงจะรู้ว่าดีวิธีดูม้าของสมิงพระรามนะต้องเอามือไปแตะหลังก่อนถึงจะรู้ว่าดีเพราะอะไรอ่ะถ้าแตะปุ๊บแล้วหลังม้ามันทรุดแสดงว่าม้าตัวนั้นไม่แข็งแรงพอนะครับเป็นต้นก็พูดเปรียบเทียบให้พระเจ้าฝรั่งมังค้องฝั่งพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็ให้ทหารไปหาม้าทั้งหมดมานะครับ บรรทัดที่สิบแปดลูกวรรคสุดท้ายเจอไหมบรรทัดที่สิบแปดนะครับม้าบรรดาที่ส่งเข้ามาเป็นอันมากนั้นเลือกเสียสิ้นไม่ชอบใจสักตัวหนึ่งขุนนางทั้งปวงเห็นดังนั้นก็พากันหัวเราะเยาะแล้วพูดว่ามอญพูดมากอวดแต่ปากหนูเน้นไว้เลยนะบรรทัดที่ยี่สิบมอญพูดมากอวดแต่ปากมอญในที่นี้ก็หมายถึงพระเจ้าเอ้ยหมายถึงสมิงพระรามโทษทีหมายถึงสมิงพระรามใช่ไหมในเรื่องเนี่ยถ้าเรียกไอ้มอญหรือมอญเนี่ยเป็นการเหยียดหยามกันเนี่ยก็คือสมิงพระรามนั่นเองนะครับ ทหารบอกนั่นพอเอาจริงๆพอให้เอาม้ามาให้เลือกเลือกไม่ได้เลยจริงๆไม่ใช่หรอกแกล้งกลัวจะไปสู้ไม่ได้เห็นไหมทหารว่าอย่างนั้นแต่พระเจ้ากรุงจีนไม่ได้เชื่อคำพูดของเราเสนาเหล่านั้นมีความหนักแน่นพอนะครับบรรทัดที่ยี่สิบสี่ลูก วรรคสุดท้ายเราจะตัดให้หาม้า เราจะตัดให้หามาเลือกอีกให้ชอบท่านจงได้จึงตัดสั่งเสนาบดีให้ไปจัดหาม้าเฉลยศักดิ์ในพระนครนอกพระนครมาให้สิ้นเชิงม้าเฉลยศักดิ์คืออะไรหนูจดไว้เลยเน้นไว้เลยม้าเฉลยศักดิ์คือม้าของชาวบ้าน ที่ขึ้นตรงต่อวังนั่นแหละและวังจะเอาตัวไหนเอาได้หมดแต่ให้ชาวบ้านไปเลี้ยงไว้ก็คือม้าในวังหาไม่ได้แล้วต้องไปเอาม้าของชาวบ้านแล้วนะครับทหารก็ไปเจอม้าอยู่สองตัวแม่ลูกอยู่ริมมาบนะครับบรรทัดที่ยี่สิบเก้าลูกเห็นไหมม้าสองตัวนั้นกินหญ้าอยู่ริมมาบนะครับ บรรทัดที่ยี่สิบแปดวรรคสุดท้ายหญิงม่ายผู้หนึ่งเป็นเจ้าของเลี้ยงไว้หญิงม่ายเป็นคนเลี้ยงม้าสองตัวนี้ไว้ที่ริมมาบมาบคือที่น้ำตื้นๆนะลูกน้ำลึกประมาณเพียงขาม้าก็ประมาณครึ่งเมตรประมาณนั้นนะครับ ความกว้างของแม่น้ำมีห้าวาห้าวาคือสิบเมตรสองวาเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมห้าเมตรสิบเมตรอะลูกนึกสภาพกว้างอยู่นะถนนดีๆนี่เองใช่ไหมอ่านะครับทีนี้ทำไมอ่ะทำไมทหารถึงชอบเพราะไอ้ลูกม้าเนี่ยเวลามันจะมากินอาหารที่หญิงม่ายเอามาให้เนี่ย หญิงม่ายจะเอามาให้อีกฝั่งหนึ่งลูกม้าเนี่ยจะกระโจนข้ามแม่น้ำมาเลยทหารเห็นเนี่ยรู้เลยว่าอีม้าตัวนี้มันต้องแข็งแรงมากแต่ตัวแม่มันแก่แล้วมันก็เดิน ท่องน้ำก็คือเดินผ่านน้ำมาแต่ตัวลูกไม่เดินเสียเวลากระโดดเลยทหารเห็นก็เข้าไปลุมจับอ่าบรรทัดที่สามลูก วรรคที่สองเสนาบดีเห็นลูกม้าตัวนั้นมีกำลังมากบรรทัดที่สี่วรรคที่สองจึงให้พวกข้าหลวงช่วยกันล้อมเข้าจับลูกม้าลูกม้าเปรียวก็ดีดขบกัดด้วยกำลังจับไม่ได้เห็นไหมจับได้ไหมจับไม่ได้นะครับ ลงมาบรรทัดที่ห้าเสนาบดีจึงเรียกให้หญิงม่ายแล้วมาบอกว่าก็คือบอกเรื่องราวว่าต้องการม้านะถ้าเจ้าให้เจ้าจะได้นู่นนี่อะไรก็ว่าไป มาบรรทัดที่เก้าวรรคที่สองจดทันไหมลูกขีดเลยหญิงเจ้าของจึงเอาข้าวเปลือกมาตำให้ได้รำได้หาตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ร้องเรียกลูกม้าดุดดั่งทุกวันแม่ม้าก็เดินท่องน้ำข้ามคลองมาส่วนลูกม้านั้นก็โจรข้ามคลองมากินรำหญิงเจ้าของจึงยกมือขึ้นลูบหน้าลูบหลังลูกม้าแล้วปลอบโยนให้กินรำจึงค่อยเอาเชือกผูกคอแสดงว่าถ้าถามว่าใครเป็นคนจับม้าตัวนี้ได้ก็ต้องตอบว่าหญิงม่ายใช่ไหมทหารจับไม่ได้ก็เอาม้าตัวนั้นมาให้สมิงพระรามดูบรรทัดที่สิบเจ็ดนะครับสมิงพระรามก็ดูโดยรอบเรียบร้อยและตรงทุกอย่างสมิงพระรามเลยว่ายังไงอ่ะบรรทัดที่สิบเจ็ดวรรคที่สามสมเป็นม้าสำหรับรบศึกจึงเอามือต้องหลังดูม้านั้นมิได้อ่อนหลังทรุดลงดุจม้าทั้งปวงที่เลือกมาแต่หนหลังเห็นไหมสมิงพระรามเอามือแตะหลังปั๊บเฮ้ยม้าตัวนี้ไม่ได้ย่อหลังลงเว้ยแสดงว่าเก่งนะครับจึงทำไมบรรทัดที่สิบเก้าจึงให้เอาบังเหียนมาผูกใส่ มาผูกอานเข้าแล้วก็คือจะขึ้นขี่แล้วก็ต้องเอาบังเหียนบังเหียนก็คืออุปกรณ์ในการบังคับม้าแล้วก็ที่นั่งหลายๆอย่างที่หนูเคยเห็นม้าขี่นะมันจะมีพวกอุปกรณ์เหล่านั้นแหละเรียกกันว่าบังเหียนนะครับก็เอามาขี่เอามาขึ้นม้าเสร็จแล้วบรรทัดที่ยี่สิบวรรคที่สอง ข้าพเจ้าจะขอทดลองฝึกหัดเสียให้เชื่องก่อนคำว่าเชื่องคือให้มันเปรี้ยก่อนใช่ไหมพอมันเปรี้ยแล้วค่อยจับมันได้นะครับบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดวรรคที่สองจึงถูจึงถือทวนสะพายแส้สับแส้เอาไว้ซิเคี่ยนม้าเพื่อให้ม้ามันวิ่งใช่ไหมเพ่นขึ้นหลังม้าพาควบไปออกจากเมืองผงคลีกลุ่มตลบมืดมนไปหมดไม่เห็นแม้แต่ตัวม้าและขนผงคลีก็คือฝุ่นนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อสมิงพระรามขึ้นม้าได้ขี่ไปอย่างเร็วเลย พวกทหารหรือเสนาของพระเจ้าฝรั่งมังคองคือพม่าก็พูดกันว่าบรรทัดที่ยี่สิบสามหนูขีดไว้เลยไอ้มอนโกหกมันไอ้มอนโกหกมันลวงพระองค์หนีกับหงสาวดีแล้วพะยะค่ะนะเราเสนาพูดกันแร่สองเลยว่าไอ้มอนมันโกหกพระองค์มันหนีแล้วไอ้มอนในที่นี้หมายถึงใครหมายถึงสมิงพระรามใช่ไหมหมายถึงสมิงพระรามแต่มีคนคนหนึ่งยืนยันความซื่อสัตย์ของสมิงพระรามว่าไม่หนีแน่ๆคนนั้นคือใครบรรทัดที่ยี่สิบห้าลูกวรรคที่สองหนูขีดเลยผู้คุมก็กราบทูลว่าอันสมิงพระรามผู้นี้มีความสัตย์นักอ่าลงมาบรรทัดที่ยี่สิบหกวรรคที่สามเพราะม้าตัวนี้เป็นลูกม้าหนุ่มยังไม่ได้พาดอานมีกำลังนักสมิงพระรามจึงต้องควบไปไกลคนที่ยืนยันคือใครลูกสมิงพระรามใครผู้คุมผู้คุมของสมิงพระรามเป็นคนยืนยันนะครับเป็นคนยืนยันให้นะครับเป็นคนยืนยันให้อ่ะต่อไปนะครับเป็นคนยืนยันให้เปิดไปหน้าเก้าสิบนะครับ ทันไม่นานสมิงพระรามก็ขี่กลับมาจริงๆเราก็เดารู้ยังไงสมิงพระรามไม่หนีเพราะถ้าสมิงพระรามหนีเรื่องก็จบแล้วใช่ไหมไม่หนีกลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาบอกพระเจ้าฝรั่งมังคองว่าได้ม้าสมใจทุกอย่างแล้วบัดนี้เลยจะขออีกสองอย่างขออะไรบรรทัดที่เก้าลูกเห็นไหมที่ครูให้เขียนตัวเลขไว้นะถ้าหนูยังไม่ได้เขียนหนูต้องไปเขียนแล้วกลับมาดูคลิปใหม่ได้นะคะบรรทัดที่เก้านะครับ วรรคที่สามข้าพเจ้าจะขอรับพระราชทานขอเหล็กกับตะกรวยตะกรวยก็คือลูกนึกถึงกลวยอะลูกเวลาเอาไปผูกไว้หลังม้าเนี่ยเวลาม้ามันกระโดดเนี่ยกลวยมันจะไม่ตีตัวม้ามันจะกลิ้งไปกลิ้งมาแต่ถ้าไปเอาไอ้กระบอกทรงกลมหรืออ่าเหลี่ยมๆเวลาม้าวิ่งมันตีแน่ตีก้นม้าแน่ทำให้ม้ารู้สึกว่าต้องวิ่งต่อเข้าใจไหมแบบบังคับไม่ได้กับตะขอเหล็กนึกถึงภาพตะขอเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรเงี้ยลูกอ้าวไว้อย่างนั้นเอามาทำไมลูกบรรทัดที่สิบนะครับ เมื่อข้าพเจ้าตัดศีรษะกำมะนีขาดแล้วจะได้รับเอาศีรษะมิให้ตกลงถึงพื้นใส่ในตะกรวยแล้วแขวนข้างม้าเอามาถวายพระองค์นี่คือคำพูดที่สมิงพระรามพูดไว้แต่ทุกคนอ่ะดูถูกหมดแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกมือหนึ่งต้องไปตัดหัวแล้วอีกมือหนึ่งต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้ขอสับนั่นน่ะสับหัวใส่ตะกรวยอ่ะไม่มีทางทำทันหรอกยังไงหัวก็ต้องตกถึงพื้น บรรทัดที่สิบสองลูก วรรคสุดท้ายมอญพูดมากเห็นพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดสรรเสริญว่าดีก็กำเริบอวดตัวเหลือไปนักเห็นไหมพวกเราพวกคนอิจฉาก็คือพวกเหล่าเสนาในนั้นก็หาว่าสมิงพระรามเนี่ยพูดมากพูดเกินจริงอวดตัวนะครับพระเจ้าฝรั่งมังค้องก็หาชุดให้เปลี่ยนให้กับสมิงพระรามใช่ไหมจะเอาชุดนักโทษไปไม่ได้เสียชื่อเพราะนี่สมิงพระรามออกรบในตัวแทนของกรุงรัตนบุระอังวะก็มอบเสื้ออะไรให้อนุดูนะบรรทัดที่สิบสี่ลูกมอบอะไรพระราชทานเครื่องม้าทองคำเครื่องประดับม้าเป็นทองคำทั้งหมดเลยผ้าโพกศีรษะเสื้อชมพูคลิปทองกีบเอวทองต้นแขนปลายแขนทองกำไลทองอะลูกแล้วก็สวมแหวนล้วนแต่นวรัตน์นวรัตน์คืออัญมณีเก้าอย่างโอ้โหให้สมิงพระรามเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ส่งพระราชสารกลับไปว่าเราพร้อมแล้วจะรบแล้วนะครับพระเจ้ากรุงจีนดีใจมากเลยที่ในที่สุดก็จะมีคนมาต่อสู้กับกามณีแล้วนักเรียนเปิดไปหน้าเก้าสิบเอ็ดนะครับลงมาที่บรรทัดที่สิบสองเลยลูก พูดถึงวันรบเลยนะครับทั้งสองฝั่งตั้งค่ายกันอยู่คนละทางแล้วทหารสองคนนี้ก็ออกมาที่กลางสนามรบนักเรียนนึกสภาพนะอ่ะบรรทัดที่สิบสองลูกฝ่ายกำมะนีแต่งตัวใส่เสื้อหุ้มเกราะเห็นไหมคนจีนใส่เสื้อมีเกราะกำบังด้วยนะครับคาดสายรัดเอววรรคที่สามลูกคาดสายรัดเอวประดับหยกเหน็บกระบี่เหน็บกระบี่ไว้ข้างหน้านึกถึงภาพหนังจีนนะลูกจะเหน็บกระบี่ไว้ข้างหน้าใช่ไหมนะครับขึ้นขี่ม้ารำทวนออกมาณท้องสนามฝ่ายสมิงพระรามก็แต่งตัวใส่เสื้อสีชมพูคลิปทองกีบเอวโพกผ้าสีชมพูคลิปไปด้วยทองนะครับแล้วลงมาบรรทัดที่สิบห้าวรรคที่สองแล้วสอดดาบสะพายแล่งขึ้นมาคำว่าสะพายแล่งคือเฉียงไว้อย่างนี้ เอาไว้ข้างหลังเออทางทางสมิงพระรามเอาไว้ข้างหลังชักท่านี้คนจีนเอาไว้ข้างหน้าชักท่านี้เออเห็นไหมการเก็บอาวุธก็ต่างกันแล้วนะครับทีนี้เมื่อสมิงพระรามเห็นกำมะนีต่างคนต่างขี่ม้าออกมาปะทะกันแล้วใช่ไหมต่างคนต่างมองดูกันวัดชั้นเชิงกันในใจของสมิงพระรามคิดว่าอย่างไรบรรทัดที่สิบหกลูกวรรคที่สาม จึงคิดว่ากามณีคนนี้ชำนาญในเพลงทวนว่องไวนักคือเห็นลำแค่มาหน่อยเดียวเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็หุ้มเกราะใส่เสื้อบังอยู่ไม่เห็นช่องที่จะสอดทวนแทงแห่งใดได้ จำจะต้องชวนรำให้ดูเสียก่อนเออชวนรำไม่ใช่รำวงนะรำเพลงทวนนะลูกขี่ม้าแล้วก็ไล่ลำแขว่งทวนมั่งวีทวนมั่งแล้วก็กระโดดควบม้าสวยๆมั่งนั่นเขาเรียกว่ารำทวนลูกไม่ใช่ยกไม้ยกมือรำแบบอ่อนช้อยแบบ ผู้หญิงรำงี้ไม่ใช่นะครับอันหนึ่งอ่ะอันหนึ่งเราอันหนึ่งเล่ากำลังม้าก็ยังก้ำกึ่งกันอยู่คือดูม้าแล้วก็ยังไม่รู้ว่าม้าใครจะแรงดีกว่ากันนะครับจะขับเคี่ยวกันก่อนจึงจะหย่อนกำลังลงนี่คืออุบายที่สมิงพระรามนึก เราต้องขอดูหาจุดอ่อนใช่ไหมเพราะสมิงพระไอ้กามณีใส่เสื้อเกราะแล้วก็สวมหัวเกราะด้วยนึกสภาพแบบปิดหมดเลยอะแล้วกูจะแทงตรงไหนวะนึกสภาพใช่ไหมแล้วม้าก็กำลังพอๆกับม้าเราต้องทำให้ม้ามันเหนื่อยก่อนม้าคือสมิงพระรามก็มั่นใจว่าม้าตัวเองก็แข็งแรงแหละแต่ต้องเอาม้าเขาให้เหนื่อยก่อนจะสู้เลยจะฆ่าเลยเนี่ยเราอาจจะเพียงพล้ำได้นี่คือความชาญฉลาดคือการใช้สตินะครับต้องพิจารณาก่อนอ่ะบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดสมิงพระรามก็เลยบอกว่าวันบรรทัดที่ยี่สิบเอ็ดวรรคที่สอง เราอย่าเพ้อเพ้อก็คือพึ่งนะครับเราอย่าเพ้อทำสงครามกันก่อนให้ท่านรำเพลงทวนสวายอ่ะถวายไปให้สิ้นฝีมือแล้วรำเราจะรำตามท่านให้เหมือนจงได้ก็เลยออกอุบายว่าท่านรำก่อนแล้วเรารำตามและเดี๋ยวเรารำบ้างท่านรำตามเราบ้างนะผัดกันเอเพื่ออะไรบอกแล้วการประโยชน์ของการไล่รำเพลงทวนเพื่อหาจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามก็คือกามณีนั่นเองนะครับกามณีเชื่อไหมก็เชื่อเพราะไม่เข้าใจว่าเออสมิงพระรามจะขอรำทำไมอ่ะแต่ก็ดีจะได้อวดด้วยจะได้ให้เห็นว่าการรำของจีนเนี่ยสวยนะครับนี่เองอ่ะจบไว้ที่หน้าเก้าสิบเอ็ดนะครับใครยังไม่ได้เขียนตัวเลขเขียนต่อให้เสร็จนะครับดูคลิปนี้วันหนึ่งวันใดหนูจักจะวนกลับมาดูใหม่ได้แล้วหนูไปทำข้อสอบหนูทำได้เต็มๆแน่ๆนะครับอยู่ที่ว่าหนูจะขี้เกียจดูไหมแค่นั้นเองอันนี้หนูก็ได้เห็นหน้าครูเหมือนครูออนไลน์อยู่เหมือนกันใช่ไหมเพราะออนไลน์ครูก็เห็นครูคนเดียวหนูก็ไม่ได้เปิดกล้องอยู่ดีก็นี่ก็เหมือนออนไลน์อยู่ดีแค่หนูต้องตั้งใจฟังแล้วขีดตามแค่นี้เองนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับในคาบหน้าครับสวัสดีครับ